วง BUS ส่งเสียงให้กับ BUS ครับ BUS Because of You I Shine ครับ นี่คือน้องๆกลุ่มศิลปินนะครับที่เพิ่ง debut showcase กันไปสดๆร้อนๆใครมีคนร้องไห้เหรอ โอ้ยมีคนร้องไห้ มีคนร้องไห้เลยนะฮะ โอ้โหต้องยืนซ้อนไหล่กันนิดนึงเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆจะตกไฟ โอเคขึ้นมาบน แจมพอร์ตของเราได้เลยนะฮะยืนกันหมดไหมเนี่ย บัสมีกี่คน กี่คนนะ12 คนนะครับ นี่คือ น้องๆวงบัสนะครับ BUS Because of You I Shine นะครับ เพิ่ง debut showcase กันไปสดๆร้อนๆตอนนี้ แฟนคลับเยอะมากๆเลยชอบใครเป็นพิเศษ ชอบใคร เม็ก ชอบเน็กเน็ก เอาล่ะเดี๋ยวเราให้ตรงนั้นถ่ายกันให้สะใจ และเดี๋ยวเราจะให้เขามาหาเราใกล้ๆตรง ใครอีก เอเอ ใครอีก คอปเปอร์คอปเปอร์ เขาฝากมากรี๊ด โอ้ยฟังไม่รู้เรื่องเลยฮะ อลัน เอาละครับนี่ถ้าชอบเขาอย่าลืมสนับสนุนนะฮะเพลงของเขาที่เดบิวต์ไปชื่อเพลงว่า Because of You I Shine นะครับนะสามารถเข้าไปฟังเพลงของน้องได้นะครับรวมถึงดูมิวสิกวิดีโอนะฮะมิวสิกวิดีโอของน้องๆนี่ต้องบอกเลยว่าถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับของเมืองไทยได้เลยนะฮะเพราะว่าน้องๆเนี่ยไปเต้นอยู่นะครับตามสถานที่สำคัญนะครับในประเทศไทยของเรานะครับแล้วก็รวมอยู่ใน MV Because of You I Shine ด้วยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่ง MV ที่แบบดีมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวน้องๆจะมาคุยกับเราตรงนี้ครับ และเขามีโค้ดส่วนลดมาให้ด้วยนะ เราต้องเอาโค้ดของวงบัสไปช้อปปิ้งนะ จินุกา จินุก안녕하세요จินุกา เนกาสวัสดีครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับดูจากจอได้ ผมว่าบัสนี่คือแบบว่า12 คนนะฮะอาจจะแบบว่าล้นเฟรมเรานิดนึงนะครับเอาละครับเพิ่งเดบิวต์กันไปสดๆร้อนๆเพิ่งเจอกันไปด้วยนะครับที่แฉข่าวเช้านะครับที่ 94 EFM วันนี้มา Lazada 12 12 Search for Style Party มีอะไรพิเศษพิเศษมาฝากแฟนๆกันบ้างครับ
ผมบอกเลยว่ามีแน่นอนครับเซอร์ไพรส์สำหรับใครที่กำลังรอฟังเพลงเดบิวต์ของเรานะ ผมบอกเลยมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
โอ้ วันนี้จะมีแบบว่าโชว์ให้ดูกันสดๆในงานนี้แน่นอน
มีแน่นอนครับผม
อุ้ย <laughs> อย่าไม่มั่นใจสินะฮะเอาละครับแล้วก็
นี่ครับ
Lazada 12 12 วันนี้มีใครแบบว่าเตรียมช้อปปิ้งหรือว่ากดของใส่ตะกร้าอะไรกันไว้บ้างยัง
ผมเลยครับผมเลยครับ
ครับ
คือแบบว่าผมช็อปใส่ตะกร้ารอไปแล้วแต่ว่าวันนี้พอมางาน Lazada 12.12 ก็เห็นพี่ๆใส่ชุดอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยใช้ฟังก์ชัน Image Search แล้วก็ไปช็อปเพิ่มอีกเพื่อที่จะใส่โค้ดพอไป12.12เงี้ยมันจะได้แบบลดกระหน่ำฉ่ำกันไปเลยทีเดียวเชียวนะครับ
ครับ นี่จะบอกว่า Image Search ในวันนี้ของเรานี้ก็คือแบบง่ายๆเลยนะคือถ้าชอบลุคไหนนะครับของน้องๆวงบัสเนี่ยคือสามารถแบบ
ถ่ายไว้เฉย
Image Search ถ่าย
ถ่ายไว้
Steal the Look แต่ละคนเนี่ยแล้วก็เอาไป Image Search ได้เลยมันจะขึ้นมาเลยนะครับว่าแต่ละคนอุ้ยเสื้อสวยมากเลยสร้อยก็สวยนี่อยาก Steal the Look มากเลยนะฮะโอ้โหเสื้อขาดนั่นก็เซ็กซี่มากเลยนะฮะโอ้โหดูสามารถ Steal the Look ทุกคนได้เลยนะครับเหมือนที่น้องบอกไปนะฮะ
ใช่ครับ
มีใครอยากช็อปอะไรเพิ่มเติมไหมมีเล็งอะไรไว้ไหม มีไหม มีอะไร
ช็อป ช็อปต้นคริสต์มาสครับผม
ใกล้เทศกาล
ใกล้คริสต์มาสละใช่
ก็ช็อปได้
ครับผมคริสต์มาสปีนี้ก็คริสต์มาส or kiss me
โอเคโอ้ย แล้วอย่างนี้บัสมาทั้งทีต้องมีส่วนลดมาฝากแฟนๆที่ Siam Square Block I แล้วก็คุณผู้ชมที่ดูอยู่ในไลฟ์นะฮะ LazLive ของ Lazada แล้วก็ TikTok Lazada Thailand ด้วยมีโค้ดส่วนลดอะไรอย่างนี้บ้างไหมฮะ
มีครับผมโค้ดนี้เลยครับผม BUS 12 12โค้ดครับผมใส่ได้เลย
โอเคย้ำอีกทีนึงนะครับวันนี้โค้ดส่วนลดนะครับของน้องๆวงบัสนะครับบัส12 12 โค้ดลดไปกี่บาท
กี่บาทนะฮะ
60 บาท
60 บาทเลยฮะโอ้โห
ทวนโค้ดอีกทีนึงบอกคุณผู้ชมในไลฟ์ด้วยนะฮะว่าโค้ดส่วนลดของเราคือ
ครับผม BUS 12 12โค้ดครับผม
ลดไป
60 บาท
60 บาทโอเค นะครับวันนี้เดี๋ยวเขาจะมีโชว์พิเศษด้วยนะครับของวงบัสแต่ว่าตอนนี้ต้องให้น้องๆไปเตรียมตัวอะไรนะ อ่ะกินให้เต็มที่กินให้เต็มที่ ถ่ายภาพได้เลยครับถ่ายภาพได้เลยฮะ นี่ เอาละครับ ตอนนี้หูฝั่งขวาของพี่พุทธแตกไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ ด้วยกระแสความฮอตนะครับของ น้องๆวงบัสนะฮะ เอาล่ะ เรียบร้อยนะฮะโอเคส่งเสียงดังให้กับวงบัส และผมคือสมาชิกคนที่ 13 ฮะ <laughs> แอบเดินตามมาด้วยนะครับถ่ายรูปมาได้เลยนะครับใครอยาก steal the look นะครับน้องๆวงบัสทั้ง 12 ลุคนะครับใช้ image search นะฮะ search หาลุคที่คุณชอบลุคที่คุณไลค์แล้วก็ช็อปกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดส่วนลดนะครับของบัสกันได้ด้วยนะฮะ บัส 12 12 โค้ดนะครับลดไปเลย 60 บาทนี่ Pink Carpet ของเรา ยังมีอีกไหมฮะยังมีใครมาอีกไหมฮะมีนะยังไม่หมดนะฮะ ยังไม่หมด เดี๋ยววันนี้วงบัสนะครับจะมีโชว์พิเศษด้วยนะครับ เอาล่ะต้องติดตามให้ดีนะครับเพิ่ง debut showcase กันไปสดๆร้อนๆเลยนะครับ Because of You I Shine นะครับสามารถไปชมมิวสิกวิดีโอแล้วก็สามารถไปโหลดเพลงของน้องๆมาฟังกันได้ นี่กรี๊ดได้ครับที่นั่งอยู่กรี๊ดได้นะฮะ เอาล่ะ ระหว่างรอนะครับ ระหว่างรอผมถ่ายเล่นๆสักอันหนึ่งได้ไหมพี่ พี่ฮะ พี่ครับระหว่างรอผมถ่ายเล่นๆสักอันหนึ่งได้ไหมพี่ เผื่อผมเอาไปลง12 12มองกล้องอย่างเดียวเลยนะแล้ว โอเคครับ ไม่เป็นไรฮะเขาจะได้รู้ว่าผมมาทำงาน <laughs> นี่ โอเค ขอบคุณมากครับ แล้วผมจะสามารถได้คลิปนี้ด้วยการ สแกนตรงนี้ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวผมมาสแกนนะ ขอบคุณมากเลยครับ ผมจะมารอศิลปินกลุ่มต่อไปตรงนี้เลยนะครับทางไลฟ์เป็นไงบ้างครับสามารถพิมพ์ข้อความทักทายกันได้นะครับกดไลค์กดหัวใจแล้วกดแชร์กันมาได้เรื่อยๆเลยนะครับทั้งทาง LazLive นะครับบนแอปพลิเคชันของ Lazada นะครับแล้วก็ผ่านทางนะครับ TikTok นะครับของ Lazada Thailand ด้วยฝากติด Hashtag กันด้วยนะครับวันนี้ Hashtag ของเรานะครับอยากให้ติดเทรนด์โลกไปเลยนะครับสำหรับ Hashtag ของเราในวันนี้คือ Lazada 12 12 TH Live นะครับ Lazada 12 12 TH Live นะครับวันนี้ใครที่ถ่ายภาพหรือว่าถ่ายคลิปนะครับที่อยู่ในงานของเรานะครับสามารถติด Hashtag นี้ได้เลยนะครับฝากปั่นให้ขึ้นเทรนด์กันนิดนึงด้วยนะฮะ ตอนนี้นะครับทีมงานแอบกระซิบมาเรียบร้อยนะครับเป็นเวลา 6:27 น.คนดูในไลฟ์ของเรานะฮะตอนนี้ 70,000 กว่าคนแล้วนะฮะส่งเสียงดังๆให้กับ Lazada หน่อยครับ ทุกคนอย่าดูอย่างเดียวนะต้องช้อปปิ้งด้วยนะเพราะว่าวันนี้ส่วนลดเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ12 12 เราไม่ว่าจะเป็นโค้ดส่วนลดนะครับของศิลปินนะครับโค้ดส่วนลดของศิลปินแต่ละคนเนี่ยใส่โค้ดของเขาไปนะฮะอย่างเช่นของน้องๆวง BUS 12 12 โค้ดลดไปเลยใส่โค้ดนี้60 บาทนะครับ เอาล่ะ ผมต้องแอบดูรถนิดนึงนะฮะว่า จะมีรถแบบว่าของศิลปินของเราเข้ามาหรือเปล่า อุ้ย ส่วนตอนนี้น้องๆวงบัสของเรานะครับก็ยังถ่ายคลิปอยู่นะครับในระหว่างที่ถ่ายก็เราสามารถ steal the look น้องๆได้เลยนะครับชอบชุดไหน คุณพี่เป็นไงบ้างครับมี steal ชุดใครไปแล้วบ้างฮะ มีไหมมีไหม ยังนะ ถ้าชอบชุดไหนต้อง steal ชุดพ่อๆไปก่อนเลยไหม เผื่อแบบว่าไปแต่งให้ผู้ไง พี่นี่ แล้วพี่ไปใช้ Image Search นะ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณที่ร่วมสนุกสร้อยน่ารักมากเลย โอเค เอาละครับ ให้น้องๆวงบัสนะครับไป พักสักครู่เดียวนะครับแล้วเดี๋ยวมีกิจกรรมกับเราต่ออย่างแน่นอนนะฮะ